เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมนะครับห่างหายกันไปนานมากนะครับ โอเควันนี้ก็สวัสดีปีใหม่เพื่อนๆด้วยนะฮะตอนนี้เราจะ ออกไปเที่ยวกันบ้างแล้วนะครับผมแต่วันนี้จะไปไหนอ่ะเดี๋ยวไปดูกันตอนนี้ อ่าออกมากดเงินก่อนนะ <laughs> โอเค พร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณหกโมงสี่สิบห้านะครับเดี๋ยวตอนเย็นเราจะไป ไปเดินตลาดกับพี่จับ นะครับตลาดสามร้อยยอดนะแต่ตอนเช้าเรามีภารกิจกันก่อน เดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อนะครับแวะเติมพลังกันสักนิดหนึ่งนะครับผม ไปเดี๋ยวไปกันต่อเลยเดี๋ยวรู้ว่าวันนี้จะไปงานอะไรกันนะฮะ
ในสมัยโบราณ ในสมัยโบราณนะ เด็กๆต้องกินกล้วยนะครับ เพราะเองเขาตามเวลาว่า
นี่ มางานแต่งน้องฟางนะครับผม
ต้นอ้อยก็ต้องปลูกนะครับเปรียบเหมือน
เอาละครับเพื่อนๆก่อนกลับนะครับไม่ใช่ก่อนกลับสิก่อนจะไปต่อแวะมา ชมความยิ่งใหญ่ของพญาหงส์กันก่อนนะครับ นี่นะครับความยิ่งใหญ่ของพญาหงส์นะครับณวัดห้วยลึกนะครับ ร้านไทย มาแล้วฮะพี่จับที่เรานัดไว้นะครับตอนนี้ มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สถานที่ก็สงบสงบนะครับเสียงเข้ามาดังลั่นเลยจ้า เอาละครับเพิ่งเช็คมาเมื่อสักครู่นะครับตลาดสามร้อยยอดที่จะไปเดินวันนี้ปิดนะฮะเปิดวันเดียวเฉพาะวันเสาร์ เดี๋ยว ไปไหนกันต่อก็คอยติดตามแล้วกันแต่วันนี้อาจจะนั่งโง่ๆอยู่แถวนี้ก่อน <laughs> นะครับถ้าไม่ได้ไปไหนก็ปิดคลิปเท่านี้ก่อนแล้วกัน <laughs> บ๊ายบายสวัสดีครับ พาไปดูบรรยากาศ